สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันอังคารที่สิบเจ็ดกันยายนคศสองพันยี่สิบสี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับวันนี้จัดให้ชมฟรีนะครับตั้งแต่คู่แรกยันคู่สุดท้ายนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับพร้อมด้วยแอป พาย ที วี นะครับยิงสดถึงบ้านท่านนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้เลยนะครับมวยคู่ที่หนึ่งในรายการยังใหม่ด้วยกันทั้งคู่นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านลมอีสานสรัตนรุ่งโรจน์นะครับวันนี้เจอกับทางด้านชาคิด สอหลินมินตานะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน ลมอีสานสรัตนรุ่งโรจน์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ขาดไปสองปอนด์นะครับส่วนทางด้านชาคิดสอหลินมินตานะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ สำหรับ สไตล์การชกของทางด้านชาคิดสอหลินมินตานะครับก็เป็นมวยขวานะครับเตะขาต่อยหมัด แล้วก็เป็นมวยที่บู๊ดุดันยืนระยะมั่นคงครับแต่ว่ายังใหม่นะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านชาคิดสอหลินมินตานะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไปพลิกชนะคะแนนลมอีสานสอรัตนรุ่งโรจน์ที่อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านชาคิดสอหลินมินตานะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านลมอีสานสอรัตนรุ่งโรจน์กันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมครับแทงเจ็บสาดแข้งปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านลมอีสานสอรัตนรุ่งโรจน์นะครับฟอร์มล่าสุดนะครับก็ไปพลิกแพ้คะแนนชาคิดสอหลินมินตาที่อำเภอห้วยลาดที่จังหวัดบุรีรัมย์วันนี้เจอกันใหม่ใครจะเป็นหมูหรือจ่านะครับ สำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมมองว่า ลมอีสานสอรัตนรุ่งโรจน์ดีกว่านะครับ ถ้ายืนระยะมั่นคงซ้อมมาดีผมมองว่าไฟนี้น่าจะผ่านฉลุยนะครับล้างตาได้สำเร็จครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านลมอีสานสอรัตนรุ่งโรจน์นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาดูคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพรทองนุ้ยสี่มุมเมืองหรือแสนเชิงเล็กเบสเทอร์คองเกอร์ยิมหรือพยัคฆ์ชนแดนสิทธิ์เจมดนะครับนักชกจากจังหวัดนครสวรรค์แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยนุ้ยสี่มุมเมืองย่านปทุมธานีน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านชนะศึกทีเด็ดเก้าสิบเก้านักชกจากเมืองโคราชจังหวัดนครราชสีมาแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้าอยู่กับเฮียตีสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับย่านสะพานควายสุทธิสารน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยหกกับหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับทางด้านพรทองนุ้ยสี่มุมเมืองต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านพรทองนุ้ยสี่มุมเมืองชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ด ลดไป หนึ่งจุดเจ็ด นะครับส่วนทางด้านชนะศึกทีเด็ดเก้าสิบเก้าชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยแปดจุดเจ็ด ลดไป หนึ่งจุดเจ็ด นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ ครับสำหรับสไตล์การชกของด้านชนะศึกทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับเป็นมวยเข่านะครับขวางหน้าดันแทงแต่ถ้าว่าท่าทรหดเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของน่านชนะศึกทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไปแพ้นอกกันทางด้านเพชรจัดสรรสอสัมพันธ์ในยกที่สี่นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านชนะศึกทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านพรทองนุ้ยสี่มุมเมืองกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยเข่าครับแต่ถ้าว่าไม่ชอบหมัดโดนหมัดแล้วจักกะจี้ออกอาการโคงเคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านพรทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนเพชรจัดสรรสอสัมพันธ์เมื่อวันที่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านพรทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านพรทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปห้าดาวไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาดูคู่ที่สามในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านกัปตันวันของโอม เอ็ม บี เค หรือสิทธิ์ออดน้อยหรือระนองสิทธิ์เสยนะครับลูกชายของระนองสิทธิ์เสยนะครับนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับย่านสุทธิสารนะครับอยู่กับเฮียตีสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบห้า กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรสายฟ้าปอประจันศรีหรือเพชรมณีเพชรจินดานะครับนักชกจากเมืองโคราชซ้อมที่ค่ายมวยกองทัพภาคที่สามจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่กับผู้พันแก้วครับ ผู้พันแก้วพงประยูนนะครับดูแลการฟิตซ้อมแล้วก็น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบห้ากิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านกัปตันวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหก ลดไปจุดหกนะครับส่วนทางด้านเพชรสายฟ้าปอประจันศรีนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรสายฟ้าปอประจันศรีนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรสายฟ้าปอประจันศรีนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนศรัทธาจิตอาสาบางแก้วเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรสายฟ้าปอประจันศรีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านกัปตันวันของโอม เอ็ม บี เค กันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านกัปตันวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับเป็นมวยบู๊ครับเตะขวา แล้วก็ต่อยขวาแรงครับแล้วก็เป็นมวยอาวุธหนักทุกลูกทุกดอกครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านกัปตันวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับสำหรับฟอร์มล่าสุดของเขานะครับ ก็ไปแพ้น็อกให้กับทางด้านเพชรอาวุธสจารุวรรณในยกที่สี่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านกัปตันวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับสำหรับมวยคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้านเพชรสายฟ้าปอประจันศรีนะครับผมมองว่า ซ้อมมาดีครับหวังที่จะมาแจ้งเกิดครับคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรสายฟ้าปอประจันศรีนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพรหมลิขิตบอลมหาชัยหรือลมร้อนสอรัตนรุ่งโรจน์หรือสิทธิ์บอลใต้ เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยวอวังพรมที่จังหวัดนครปฐมนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบสามกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านเพชรภูไทยเกียรตินิเวศหรือยอดภูไทยหรือดาบรันสารคามหรือเสียศักดิ์ผักสดนาคำหรือนครภูไทยนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสกลนครซ้อมที่ค่ายมวยเกียรตินิเวศที่จังหวัดสกลนครน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านพรหมลิขิตบอลมหาชัยนะครับน้ำหนักมาเกินมากเลยนะครับมาหนึ่งร้อยสิบห้าลดไปถึงห้าปอนด์นี้จะไหวหรือไม่ครับก็ต้องติดตามนะครับส่วนทางด้าน เพชรภูไทยเกียรตินิเวศนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรภูไทยเกียรตินิเวศนะครับ ก็เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องแล้วก็เตะซ้ายได้ด้วยนะครับเป็นมวยสองกาดครับแล้วก็ล็อกตีเข่าในเหนียวแน่นบูดุดันยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรภูไทยเกียรตินิเวศส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนเพชรศรีธนนชัยสอตระกูลนะครับเมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรภูไทยเกียรตินิเวศนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านพรหมลิขิตบอลมหาชัยกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยเข่าล็อกตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับแต่ถ้าว่าวันนี้น้ำหนักเกินเยอะครับ จะมีแผ่วมีเหี่ยวมีย่นไปปลายหรือไม่ก็ต้องติดตามครับนี่คือสไตล์การชกของด้านพรหมลิขิตบอลมหาชัยนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไปแพ้น็อกให้กับทางด้านยกมงคลอึ่งอุบลนะครับในยกที่สามเมื่อวันที่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน พรหมลิขิตบอลมหาชัยนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านเพชรภูไทยเกียรตินิเวศนะครับ วันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับไปไป หนักแรงทุกลูกทุกดอกเหมือนกันครับนี่คือเพชรภูไทยเกียรตินิเวศนะครับผมชอบตัวนี้ครับวันนี้ครับคู่ที่สี่ผมออกไปที่ทางด้านเพชรภูไทยเกียรตินิเวศ จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ